เอามาดูอีกข่าวดีอีกข่าวหนึ่งนะครับ ซึ่งเราจะต้องคุยกัน
นี่ ท่านบก. สุธีบอกว่าชอบข่าวนี้
จริงๆผมก็ชอบนะฮะข่าวนี้นะครับเป็นข่าวของคนดีคนเก่ง
ต้องพูดให้ได้
ซึ่งเราจะต้องสนับสนุนครับ
ครับ
เรื่องของ Admission ปี 57 นะครับ
เออ
สร้างความ เรียกได้ว่าสร้างชื่อเสียงให้กับชาวจังหวัดอุบลราชธานีเป็นอย่างมากครับผม
เพราะอะไรฮะ
เพราะคณะพยาบาลศาสตร์ม.อุบลครับติดอันดับ 2 ของประเทศครับ
ในการแข่งขันอัตราการแข่งขัน
และก็คณะสาขาวิชานี่เป็นการแข่งขันสูงที่สุดนี่แหละครับ ที่คุณสุชัยบอกนี่แหละครับผม
อืม
โอ้โหแสดงว่าที่ไหนที่มีการแข่งขันกันเข้าสูงที่สุดที่นั่นก็คือ ยอมรับได้ว่าอันนี้ตามหลักสถิติวิจัยนะครับ
อืม ใช่ครับ
คือมันจะต้องเป็นสาขาวิชาที่ดี
ดีได้รับความนิยม
และสถาบันการศึกษานั้นได้รับความนิยมครับ
ใช่ครับ
เนี่ยครับศาสตราจารย์นายแพทย์รัชตะนาวินอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับประธานที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทยหรือทปอ.ได้ในฐานะนายกสมาคมอธิการบดีแห่งประเทศไทย ก็ได้พูดถึงการประกาศผลการคัดเลือกระบบแอดมิชชั่นกลางครับประจำปี 2557 ว่าในปีนี้มีคนสมัครโอ้โหเรือนแสนเลยครับ
โอ้โห
สมัครเข้าศึกษาในสถาบันอุดมศึกษาที่สอท.ดำเนินการคัดเลือกให้รวม 86 สถาบันเพื่อศึกษาใน 765 คณะสาขาวิชาครับ
อืม
รหัสวิชาป๊าดครับผมดีนะที่ผมผ่านที่ผมไม่ได้อยู่ในยุคนี้ครับ 3,989 รหัส มีผู้ผ่านการคัดเลือกและมีสิทธิสอบสัมภาษณ์และตรวจร่างกาย 80,000 กว่าคนครับจากจำนวนรับทั้งหมด
อืม
146,000 กว่าคนครับ
อืม
จำแนกได้เป็นสถาบันอุดมศึกษาของรัฐนะครับรับ 102,000 กว่าคนครับมีผู้มีสิทธิสอบสัมภาษณ์ 75,000 กว่าคนเท่านั้นเอง
อืม
สถาบันอุดมศึกษาของรัฐสังกัดหน่วยงานอื่นก็รับ 1,100 กว่าคนนะครับจำนวนผู้มีสิทธิสอบเข้า 353 คน และก็สถาบันอุดมศึกษาเอกชนอีก 42,000 กว่าคนจำนวนผู้มีสิทธิสอบสัมภาษณ์ 4,900 กว่าคนครับ
ครับ
สำหรับข้อมูลการรับสมัครพบว่าครับนี่มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วคณะสาขาที่มีการแข่งขันสูงสุด 3 อันดับแรกก็คืออันดับ 1 ครับคณะมนุษยศาสตร์นะครับของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์รับ 15 คนครับ
โอ้คนเรียนมนุษย์เหรอ
ผู้สมัคร 1,437 คนครับคุณสุชัยครับเราโชคดีที่ไม่เกิดในยุคนี้ครับ
รับได้เท่าไหร่ฮะ
1 ต่อ 96 คนครับผม มี100 คนครับคุณจะเอาแค่1คนครับผม อันดับที่ 2 ครับคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธาน
นีี่คนเลือกมากที่สุดเลยคนมาสมัครเท่าไหร่ครับ
รับเพียงแค่15 คนครับแต่สมัครฟาดไปถึง947 คนครับ อัตราการแข่งขัน1 ต่อ 63 ครับ
ทำไมไม่รับมาให้หมดเลยฮะ
อาปาดมันไม่ได้มันมีโควต้ามีความจำกัดของ
เออ
การศึกษานะครับอันดับที่ 3 วิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคมมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนี่นะครับ
ครับ อืม
รับสมัคร 40 คนสมัครฟาดไปถึง 2,004 คนครับอัตราการแข่งขันก็1
อือหือ
ต่อ 50 ครับ
โอ้โห
ปาดครับผมนี่ฮะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุธีธรรมิกบวรนะครับคณบดีคณะพยาบาลศาสตร์ที่เห็นในภาพเมื่อสักครู่นี้นะครับของม.อุบลเนี่ยนะครับก็บอกว่าในส่วนของผลการสอบที่มีนักศึกษาและก็ผู้เรียนให้ความสนใจในการเลือกคณะพยาบาลศาสตร์ของม.อุบลเนี่ยก็เป็นคณะที่มีอัตราส่วนในการแข่งขันสูงเป็นอันดับ
อื ม ครับ
2 ของประเทศอาจารย์ก็บอกว่าอุ้ยดีใจมากเลยค่ะ นะครับและก็ภูมิใจที่นักเรียนมีความสนใจในวิชาชีพพยาบาล ซึ่งทำให้หลายคนนั้นรู้จักคณะและก็ให้เกียรติกับคณะพยาบาลศาสตร์ม.อุบลเป็นอย่างมากในการสนใจเข้ามาเรียนนะครับ ตอนนี้ก็มีการเตรียมความพร้อมในทุกภาคส่วน
อืม
ซึ่งที่นี่ก็มีคุณภาพจริง
ครับ
นะครับ ก็จะ ให้คำมั่นสัญญานะครับว่าจะดูแลลูกหลานของท่านเป็นอย่างดีนะครับ
อืม ครับ ครับ